สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นั่นก็คือจ่าสิบเอกธนงศักดิ์ พลโลกครับ
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกธนงศักดิ์พลโลกตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปืนเล็กหมวดระวังป้องกันกองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่สิบสามครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจให้จ่าศักดิ์ต้องดำเนินการ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คือสิ่งแรกที่กับผมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงของ พ่อหลวงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะผมคิดว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ด้านแรกเลยคือ สามารถ ลดรายจ่ายในครอบครัว และประการที่สองที่ผมนำมาใช้เพราะว่า ผมต้องการปลูกฝังให้ ลูกรู้จัก ประหยัดอดออมขยันหมั่นเพียร โตขึ้นจะได้รู้จักทำมาหากิน อย่างสุจริต ประการที่สามที่ผมนำมาใช้เพราะว่า ผมนำมาทำเพื่อศึกษาและ จะเอาความรู้ที่ได้ ไปขยายผลให้กับบุคคลที่สนใจ ที่จะทำและ กำลังพลภายในหน่วยที่ต้องการ จะประกอบอาชีพเสริม หรือที่สนใจอยากจะทำไว้กิน ก็จะสามารถ มาปรึกษาผมหรือว่าให้ผมสอนได้ และที่สำคัญผมเป็นคนชอบ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ครับ
เรามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรหลังจากที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ก็ ทำให้คุณภาพชีวิต